ชมแล้วก็ไปปรึกษากันได้ครับผม ครับและภายในงานบ้านและสวนแฟร์ สองพันเก้า ในวันนี้นะครับก็มีผู้เข้ามาจัดงานกันมากมายครับหลายร้อยบูธด้วยกันแต่บูธหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือบูธของประตูอัตโนมัติ PAT ครับซึ่งในตอนนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลาเราจะขับรถเข้ามานะครับเข้าบ้าน รำคาญนะครับไม่อยากจะลงจากรถแล้วก็ต้องขึ้นมารถบางทีอันตรายขับมาบ้านดึกๆนะครับเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็บางทีเราอาจจะไม่อยากจะลงจากรถถ้าเรามีรีโมทมีประตูอัตโนมัติก็น่าจะดีครับซึ่งวันนี้ผมได้มาพบกับบริษัทประตูอัตโนมัติ PAT นะครับซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความกระจ่างครับว่าการเลือกใช้ประตูอัตโนมัติการเลือกซื้อประตูอัตโนมัติเนี่ยจะต้องจะต้องเลือกดูกันยังไงบ้างซึ่งวันนี้ผม มาพบกับคุณสหัสครับเชื้อสุวรรณซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทประตูอัตโนมัติ PAT ครับผมสวัสดีครับครับผมก็อยากจะให้คุณพิศาสครับได้ได้เกริ่นนำถึงบริษัท PAT นะครับประตูอัตโนมัติสักนิดนึงครับว่าตอนนี้ ทาง PAT เองเนี่ยได้ ทำสินค้าหรือว่ามีจำหน่ายสินค้ายังไงบ้างครับผม
ครับผม ในบริษัท PAT ของเรานะครับประตูอัตโนมัติ PAT เนี่ยก่อตั้งมากว่าปีนี้เป็นปีที่สามสิบเจ็ดแล้ว
ครับ อ๋อมีสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ
ครับแล้วก็ดำเนินกิจการด้านระบบประตูอัตโนมัติทุกรูปแบบนะทุกขนาดทุกราคา
ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งเราแบ่งบริษัทออกเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับระบบประตูอัตโนมัติ
ครับผม
และอีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับระบบสระว่ายน้ำ
อืมสระว่ายน้ำก็มีครับ
นะฮะ ใช่ครับอีกเป็นอีกแผนกหนึ่งของเราเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไป
ครับผมอ่าฮะ
นะครับซึ่งเกี่ยวกับระบบประตูแล้วเนี่ยเราถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้
ผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ
นะครับเพราะเราเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ในการนำระบบนี้เข้ามาจากประเทศอิตาลี
ครับ อิตาลี
นะครับซึ่งเป็นประเทศที่ยอมรับว่ามีระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุด
อ๋อครับผม
นะครับแล้วเราก็มีผู้บริหารที่สามารถคลุกคลีอยู่กันในวงการนี้แล้วก็นำสินค้าที่ดีๆนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
มาบวกกับชื่อเสียงในประเทศไทยที่ของ PAT เองเนี่ยนะครับ
อืม
ในการติดตั้งและบริการ
ครับผม
จึงทำให้สินค้าทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ
ครับ
เนี่ยมีคุณภาพทุกรุ่นครับผม
ครับ ครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆรายการเนี่ยอยากจะ มาเลือกมาดูก็คือว่ามีจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่า เทปเนี่ยเราได้ออกไปไปออกในอนาคตเนี่ยเราก็ไม่ได้มีงานละแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อเข้าไปหรือจะให้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของประตูอัตโนมัติเนี่ยก็ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่ามาเลือกชมเลือกซื้อแล้วเนี่ยก็จะมีช่างมาติดตั้งให้อยู่แล้ว
ฮะติดตั้งและบริการเลย
ครับผม แล้ววันนี้พี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับที่ที่อยากจะแนะนำให้กับว่าท่านผู้ชมสมมติว่าเป็นแฟนรายการแล้วติดตามชมเนี่ย
ครับผม
เบื่อมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนรายการด้วยลองลองมาดูครับว่าเห็นมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับมีหลายๆรุ่นมีเล็กมีใหญ่เนี่ยมันมันแตกต่างยังไงครับพี่
ครับ ใช่ครับเรามีหลาย ใช่ฮะ ครับ คืออย่างนี้นะครับในบริษัทเราเนี่ยซึ่งเป็น multi-brand นะครับเรามีหลากหลายยี่ห้อ
ครับผม ครับ
ซึ่งในงานบ้านและสวนเนี่ยเรานำแบรนด์ยี่ห้อโรเจอร์
ครับ ครับโรเชอร์
นะครับมาทำโปรโมชั่น
อ๋อ
ซึ่งเป็นราคาอิเป็นคุณภาพอิตาลีแต่ราคาไทยๆ
ครับ โอ้โหครับ
นะครับจากราคา สองถึงสาม หมื่นบาทเนี่ยเราทำเป็น
ครับ
clearance sale ในในงานโปรโมชั่นครั้งนี้เลยอยู่ที่ราคา
ครับผม อืม
หนึ่ง หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะสองหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็เป็นคุณภาพของอิตาลีเลยเป็นของอิตาลีแท้ๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อิตาลีแท้ๆด้วยใช่ครับเป็นการนำเข้า
นะครับ เพราะเห็นว่ามีในงานบาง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 บริษัทเนี่ยก็จะมีนำเข้ามาขายเหมือนกันบางครั้งก็จะเป็นของสิงคโปร์บ้างของของจีนของไต้หวันก็จะมีแต่คราวนี้อิตาลีนี่คือว่ามีความคุณภาพที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าว่าว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ชัดเจนนะครับคงทน
คงทนนะครับ
นะครับทั้งระบบนี่คืออิตาลีนำเข้า
ครับผม
นะฮะซึ่งไม่มีการผสมผสานใดๆทั้งสิ้น
ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแฟนๆรายการนะครับที่กำลังเลือก
นะฮะ
วัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่จะมาทำประตูอัตโนมัติเนี่ยจะเป็นประตูเก่าอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับ
หรือประตูจะทำใหม่จะทำเก่าหรือจะไปติดตั้งใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะ apply หรือทำให้ได้ใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ดิครับลูกค้ามีประตูอยู่แบบไหนเรามีมอเตอร์ทุกแบบทุกรุ่นเนี่ยฮะที่จะรองรับขนาดน้ำหนักของประตูลูกค้าทั้งหมด
ครับผม ครับผม ครับ ฮะ อ๋อใช่เพราะว่าบางท่านเนี่ยใช้เป็นประตูที่เป็นเหล็กตันไม่ใช่เป็นเหล็กกล่องเหล็กกลวงนะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ ครับผม
เวลาจะติดตั้งประตูอัตโนมัติเนี่ยบางบางบริษัทเนี่ยจะมีแต่รุ่นเล็กๆเพราะฉะนั้นทำให้มอเตอร์ไม่สามารถจะขับเคลื่อนได้
ใช่ฮะ ใช่ผม
แต่เรามีก็มีรุ่นทั้งเล็กรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อยู่แล้วอ๋อครับ
รองรับทุกรุ่นใช่ครับผม ครับ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีอะไรที่มันพิเศษพิเศษเข้ามาก็จะมีเรื่องของการเซ็นเซอร์
ครับ ฮะใช่ครับ
เรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษนะครับในการป้องกันนอกจากลูกค้าจะได้ความสะดวกสบายแล้วเนี่ยยังได้ระบบความปลอดภัยนะครับมีเด็กเล็กมีสัตว์เลี้ยงในบ้านก็มีระบบเซ็นเซอร์ซึ่งของเราเนี่ยเป็น
อ๋อ ครับผม ครับ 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 อ๋อ
photo sensor ทั้งแบบมีสายและแบบไร้สาย
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งแบบไร้สายก็ทำให้ไม่ไปบดบังความสวยงามของลูกค้าที่ประตูสวยงามหรือพื้นสวยงามอยู่แล้วเราก็มีแบบไร้สายไว้รองรับ
ครับ อ๋อครับผม ครับผม
นะฮะถ้าแบบเดินสายได้ก็มีความคงทนถาวรนะครับซึ่งมากับระบบของอัตโนมัติทั้งหมด
อืม ครับ
นะครับเป็น option ให้ลูกค้าได้เลือกสรรเอานะฮะ
อืม อืมแล้วแล้วประตูเอ่อรุ่นที่เราสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดเลยของของทางแพทเองเนี่ยได้ได้ถึงกี่กิโลครับของประตู
นะ ครับ ของทางแพทเราเนี่ยว่ากันเป็นประตูขนาดใหญ่เลยนะครับประตูขนาดโรงงานหรือบ้านราคาชั้นดีเนี่ยเรามีขนาดน้ำหนักแบบบานเลื่อนนะครับได้ถึงสามตันห้า
ครับผม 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 โอ้โหสามตันห้าเนี่ยถือว่าว่าสูงมากนะครับ
ครับผมซึ่งสามพันห้าร้อยกิโลถือว่าเป็นประตูขนาดใหญ่
แล้วก็ส่วนมากแล้วรุ่นเล็กสุดเนี่ยจะใส่กับประตูประมาณประมาณกี่กิโลครับ
ครับ โดยรุ่นเล็กเนี่ยโดยประตูขนาดเล็กของลูกค้าเนี่ยจอดรถได้ประมาณหนึ่งคันอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวครับไม่เกินสี่เมตรบาทเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแนะนำพิเศษที่เอามาในงานเนี่ยเลยครับ
ครับ ครับผม ครับผม อ๋อหนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับเพราะฉะนั้นอ่าสำหรับแฟนๆรายการที่กำลังเอ่ออยากจะทำประตูอัตโนมัตินะครับ
ครับพร้อมราคาติดตั้งเลย ครับ
เมื่อก่อนนี้ราคาอาจจะดูแล้วสูงมากนะครับทำก็ลำบากตัดสินใจลำบากแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางแพทเองเนี่ยก็จะมีราคาโปรโมชั่นแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นแฟนรายการแล้วบอกว่าชมรายการช่างรู้คู่บ้านนะครับแล้วอยากจะมา ซื้ออ่าเอาไปติดตั้งนะครับไม่ต้องห่วงครับทางแพทก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนรายการให้ด้วยก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามาทันในงานบ้านและสวนแฟร์ก็มานะครับในวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ยังมาได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังงานก็สามารถโทรติดต่อเข้าไปได้ครับเบอร์ติดต่อที่จะติดต่อ
นะครับเบอร์ติดต่อของบริษัทแพทเรานะครับเบอร์
ครับผม
ศูนย์ สองหก
ครับ
เก้า หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้านะครับนี่คือเบอร์เบอร์ตรงที่โทรเข้าบริษัท
ครับ อ่ะขออีกครั้งหนึ่งครับผม
ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า หรือถ้าต้องการข้อมูลในทางเว็บไซต์นะครับก็จำง่ายๆครับ
ครับผม ครับผม
เว็บก็เบอร์เดียวกับโทรศัพท์คือดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ดอท คอม นะครับซึ่งสามารถจะสื่อสารทั้งทางโทรศัพท์และทางเว็บไซต์ได้
อ๋อ อ๋อดีมากเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรายการช่างรู้คู่บ้านของเรานะครับก็จะเชิญพี่สหัสเนี่ยไปไปร่วมออกรายการแล้วก็ไปให้ความรู้ไปไปแนะนำที่รายการอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากครับผมสวัสดีครับ
เห็นภาพด้วย ยินดีครับผม ขอบพระคุณมากครับ